ว่องไกลแตพมิตรแตมกต่อนดลานเศร้า <c oughs> มาเอาผลิตภัณฑ์อารเสริมเซอร์นิตินเซอร์นิตินค่ะต,ต,ตัวนี้ครับมาให้นารอบกินมาต้องกินมาซ่องชุดแล้วโอ้สุดยอดเลยเคือว่าพ่อมเองเนี่ยมีบัตรหน้าเรียงไต ทำถาจะไม่ดีมีปัญหาเรื่องตับทำถาจะไม่ดีมีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ mm hmm. นารอกินไปกี่ชุดส่องชุด,อ,ชดอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นถึงพม่กงพกมกนที่ผมไม่เชือ่อได้อยู่แล้ว mm hmm. ก็คือในเรื่องกล้องความดันความดันถึงหม้อบล็อกนารอบว่านารอบความดันเมื่อด็กอายุ27คือความดัน ความดันแบบความดันดีมักหมากันแต่ว่าจริงๆพมพมไม่ได้อยากจะบอกว่าเออพ่มพมอยากพ <c oughs> มแข่อยากจะบอกว่าข้องต่างๆเราเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มาส้ำพัดด้วยตัวเองกันจะไม่รู้สุขภาพของเราพีา่น้องครับอืมมันสุดยอดอ่ะ คือมาซ่อมแซมอ่ะซ่อมแซมหมาซ่อมเซลพวกซ่อมแซมเซลต่างๆที่ซึกรอดที่เสียไปคือเอาวันนี้ว่าเมื่อนเมื่ออย่างผีอะผีแคทผีแคทผีถึงไม่รั่วมันได้ไปตอนนั้นยันนี่คือสําคัญอ่ะคือไม่รั้ว่ากแคทได้ไปตอนนั้นไม่รู้แล้วก็เบาตัวเบาวิวคือเล่หงายไปเมื่อนเราไปกินยาสะบัดเรยอันนี้ครับเพี่อเสมือนสมุนไพรย์สกัดจากกิตต้นลงไปไม่ได้มี เคมีเจ้าผนคือไม่ได้มีอะไรที่เป็นเคมีเลยอือพ่อมองเนี่ยานะผู้ชมน้องนอง,นอง,นองเด็กๆทุกคนครับพ่มอง <Okay. S 1> มงพมอมแข่มีความรู้สึกว่าพ่อ <Okay. S 1> มอยากบอกกัน <Okay. S 1> คือพ่อมจะไม่ยอมให้เกิดโรคเลยมารักา่าพมได้ไปตรวจเหลือดมาไปไปตรวจทางกายนุ่มเพีะ นี่นุ่มกินเลยใช่ไหมกินเลยครับอาการของนุงน่มบอกกินพบไปได้เจอไ,ได้ก่อนเหมือนไปนี่แสดงว่านุ่มมันเรืมบีกหน้าดดนไตใส่เพราะข้อนีเวลาเยอะเร,เราจะรู้เลยว่าเราค้อเยอะเป็นฟองเยอะมากคือส่งใส่ไปเยอะใส่เยอะเป็นฟองมาจังวาก็เลยไปห้าในกูเกิลกูเกิลมันจะบอกว่าเมื่อปรดต,ตีนะมันหลัวลงไปมนันจะหลัวไปเลยมันเป็นอาการเดิมยใหข้องหลบไตเสพเรือรัง คือดีนะหวานภายในจริงๆเออผเมก็เลยเนี้ยบอกกินหันแดงเลยขึ้นแดงเลยยกขึ้นด้วยชาวเยว่ออกบัดไม่เป็นฟองกับแต่ว่าเป็นสี่แดงเมื่อจะเมื่อกันเลือดแต่ว่าจังจ้ำว่าเลือดอ่ะมันไม่แดงหรอกสี่ถุงปูแค่ีมตัวนี้กันเยว่เมื่อไหร่เมื่อเลยเมื่อเลยเมื่อเลยเมื่อเหร่เมื่อนหร่เลยเมื่อเลยเมื่อเลยแล้วปวดไม่พอเวลาจะเยว่ออกกันอ้ะอย่าปวดไปบอกปวดทีหน้าทองตายเดือนปวดหน้าทองน้อยแต่มันจะเป็นอยู่ประมาณสักวันสองวันนะ คือจริงๆใครก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมทีท,ทีไปทานเซเลตินเนี่ยต้องทนนะต้องทนนี่บอกก่อนได้เลยแล้วก็เขาไม่ใช่าย,า,ยาเทวดาไม่ใช่าย,า,ยาไม่ใช่สิ่งที่แบบแบบไม่ใช่สิ่งมาสัจจันโกร่งโลกที่พอกินปั๊บต่อช้าให้เลยไม่ใช่เนี่ยเลยค่ะนี่คือเซเลตินเนี่ยเนี่ยตั้งอยู่หน้าคลองเลยไม่ใช่ ไม่ใช้ยาวิเศษที่ว่ากินปั๊บให้ปั๊บเนี่ยในจํานวนที่ตั้งอยู่ตอนเนี้ท่านผู้ชมครับพมกินถูกตัวเน mm ี hmm. ่ยบางคนไม่จําเป็นต้องกินอ่าแถวนี้ก็ได้เอาเหลือกันมันเข้าวกับตัวโรคของตัวเราวันครับที่จําเป็นต้องกินเน mm ี hmm. ่ยคือจริงๆตอนเนี้ยอันเนี้ยพีหวามั่นชายได้ถังปองกันเลยหรอกซ่า mm hmm. ต้องใชง้คำว่าชายได้ถังปองกัน และหลักซาคือปองกันปองกันว่ะเมื่อนผีเนี่ยผีบอกละนะ้านว่าผีคลาดเรื่องการจะต้องไปหนองบอกไตคือผีคลาดอนะนุ่งถึงผีบางคนที่ทำบุญแล้วผีทำบุญแล้คนบอกไตมัดสุดเลยพอเจอคนบอกไตจะทำบุญเจอคนบอกไตนารอบคือนารอบจะได้แบบเรองอธิษฐานไงว่าเราเราอย่าเป็นนะเราอย่าเป็นนะคือคลาดหมากันอ่าเปิ้ลก็บอกว่า ไม่มีทางเลยขนาะเรากินตัวเนี้ไม่มีทางไม่ม